ส่วนมากถ้าบอกเป็นตัวเลขมันจะไม่ค่อยออกหมวดนี้
ครับ
มันจะออกหมวดต่อไปแต่ก่อนถูกตลอดเลยออก ถ้ามีหมวดหนึ่งหมวดสองนี่ถูกเลย
ย้อนหลัง
<laughs> สามตัวเลย
ครับ
มันจะออกอย่างนี้
ครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่ วัดป่าพุทธอุทยานนะครับตามเลข หลวงปู่วัดป่าพุทธอุทยานงวดที่แล้วให้ 92 นะครับเต็มๆนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วครับงวดที่แล้วก็ 92 แต่เอสไม่ได้ลงคลิปนะครับ หลวงปู่ส่งให้ทุกงวดและเข้าทุกงวดนะครับเลยมาตามต่อเพื่อเป็นแนวทางของ FC นะครับ เดี๋ยวเอสขออนุญาตถ่ายทำแบบไม่เห็นหน้า
เลขที่เราเป็นที่มันบอกเขาบอก
พระอาจารย์นะครับนมัสการครับอาจารย์นมัสการ
เจริญพรเจริญพร
นมัสการครับ
นมัสการค่ะ
นมัสการครับผม ขับมาตามความฝันพระอาจารย์งวดที่แล้วก็ 92 นะครับฝันเต็มๆนะครับเอ็ดไม่ได้ตามไม่ได้ลงคลิปเนาะแต่เซ็นทรงให้อยู่
อืม ครับ
งวดนี้เป็นไงพระอาจารย์ฝันหลวงปู่
ก็มวลนี้ก็ฝันอยู่แต่ คิดว่าถ้าฝันเป็นเลขนี่คิดว่าถูกเลยแหละ รถสิบล้อเก่าๆไอ้สมัยก่อนน่ะเขามาจอดทิ้งไว้
อืม ครับ
แต่มาไม่ได้ขับดอกแต่มาเห็นรถสิบล้อก็มาจอดทิ้งไว้ แต่มีคนมาบอกมาว่าให้ตมาไปขึ้นบ้านมวลมาไปขึ้นบ้านใหม่ ไปขึ้นบ้านใหม่เขาบอกว่านู่นแยกที่สี่เด้อ แยกที่สี่เลี้ยวซ้ายไปบ้านอยู่หลังสุดท้ายเลยเขาว่า เขาบอกตมาว่าแยกที่สี่มันก็สี่ละตัวเนาะแม่นบอก
จ้ะ
รถหกล้อเก่าๆมันก็เก่ามันก็ตีเป็นหกเลยหกล้อนี่
ครับ
ครับ
มันก็ตีเป็นหกนั่นแหละ เลยตีเอาเป็น64ตัวเดียวนั่นแหละ
64ตัวเดียวเลย
อืม 64ตัวเดียว
ถ้าเลขตัวเก่าที่เขาให้นี่เป็นตัวเลขเลยนี่ก็คือ3ตัวนี่คือ2ไอ้2
สี่ล้อ หกล้อ
4 5
อืม
2 4 5มันก็เหมือนไกลกันนี่ที่นี่หมวดที่ผ่านมาที่ส่งให้แต่ว่ามันไม่ออกก็บอกเป็นตัวเลขเลย
อ๋ออันนั้น
อันนี้งวดที่แล้วใช่ไหมครับ
หมวดที่แล้ว
อืม
เขาบอกตัวเลขเลย
เจ้าที่บอก
นั่นแหละฝัน
อาจารย์ ฝันว่าใครบอกกัน
ว่าผู้หญิงเขาบอกส่วนมากนี่ไม่ใช่ผู้หญิงเลยบอก
บอกเลขอ๋อ
อืม
ส่วนมากถ้าบอกเป็นตัวเลขมันจะไม่ค่อยออกหมวดนี้
ครับ
มันจะออกหมวดต่อไปแต่ก่อนถูกตลอดเลยออก
อืม
ถ้ามีหมวดหนึ่งหมวดสองนี่ถูกเลย
ย้อนหลัง
<laughs> สามตัวเลย
ครับ
มันจะออกอย่างนี้ตลอด ไอ้นี่ก็คิดว่าไอ้ที่ปัญหาหมวดนี้ก็คิดว่า64นั่นแหละไม่เอาอะไรเยอะหรอก
อืม
คือเอา64ตัวเดียว
เม็ด
64
64
เดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยไม่ค่อยให้เลขเยอะ
อืม
เม็ดเดียวตัวเดียว
เม็ดเดียวครับ
64 94ด้วยเนาะ ตัวกันว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
มันจะไม่บอกเก่า
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> ใส่หมวดก่อนไปด้วยเด้อ
ครับ บอกเขียนเลยเขียนเลย
หมวดก่อนนู่นแกมาขอ
เขียนเลย
เก่าแกอยู่ไม่ได้เลยแกต้องมาเลยผู้ใหญ่นู้นอยู่
อืม
บ้านน้องเสือนะบ้านน้องเสือสมรงทาบนะ
ครับ
อืม
แกว่าอยู่ไม่ได้เลยพ่อแม่ไปตามตั้ง7 วันเลยกลัวมันอันตราย กลัวมันเป็นนี่เป็นนั่นนะแกก็เลยรีบมาเลยพาพระมาเลย ซื้อของซื้ออะไรมาถวายปัจจัยมาถวาย จึงหาย
อืม
ไม่ได้ได้อยู่นี่ถ้าได้อะไรแล้วทำไม่ตามนี่ก็ถ้าไม่ให้ตามเขาพูดนี่คือเขาตามเลย
ครับ
อยู่นี่เยอะมาก
เลขอะไรหลวงปู่เดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ปู่เลขอะไรนะครับเดี๋ยว
ตลอดเลย 3 ตัวคือเอาเลยตัวมวดที่ผ่านมาด้วยตัวหนึ่ง3 ตัว
ครับ
2 4 5
2 4 2 4
2 4 5แล้วก็2ตัวตัวเดียว
2 ตัวก็6 4
6 4
6 4ตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนี้ก็ฟันหมวดนี้แหละฟันหกเห็นรถ6 ล้อ เก่าๆแล้วก็ บอกว่าให้ไปนู้นแหละ ไปกินในมนต์ว่าเยที่ซีเด้อก็ว่าเยที่ซีก็มีแต่ซีแล้วจะมีอะไร
อืมอืม
โอ้แยกที่ 4
เยที่ซีให้เลี้ยวซ้ายไปบ้านสุดท้ายนู่นว่าก็จัดงาน
ครับ
เลยว่า มันเป็นเลขบ่คิดว่าเลขก็ให้ถูกเด้อปู่เอ้ย
ครับ
ดอกมีห่างกันเนาะเลขเรามีห่างกันหกต้องมีเลยตัวมาตัวหนึ่งอีก
2 4 5แล้วก็6 4นะครับผม
เป็นเลขเม็ดเดียว
ถ้าเขาเปิดให้ คือมันมาเงียบ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่แหละตั้งช่วงโควิดมาเลยมันเริ่มเงียบแต่ก่อนมัน ยังให้ถูกประจำอยู่เลยแต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนมีแต่3ตัวน้องประจัน
ถูกตามตัวประจำแต่ก่อน
อืม
บางทีมาบอกตรงๆเลยก็มี
ครับ
ช่วง61 861นี่บอกตลอดเลยแต่มาถูกตลอดหลายครั้งอะไร861ปีนั้นเนี่ยมันถูก
อืม อืม
3-4 รอบ3 รอบที่มันออกนะ
อืม
3-4 ปีที่ผ่านมา861 816เนี่ยออกตลอด เขามาบอกตรงๆเลยทั้ง8นี่ออกจริงๆด้วย มีคนกรุงเทพมาขับรถมาไม่เคยมาหรอก แกมีโชคถึงได้ให้ตัวนี้ไปถูกเลย โอ้ย
ครับตั้งแต่หลวงปู่เอา หลวงปู่สวงเก้าอริยาบทมาเป็นไงบ้างหลวงปู่ทุกวันนี้
อืม
มันก็
เร็วเนาะ
นี่แหละเริ่มเปิดเริ่มแต่ก่อนชอบแต่ก่อนอยู่องค์เดียวได้แต่ก่อน อยู่องค์เดียวตลอดเลยตั้งแต่ไม่ได้สร้างหลวงปู่สวงนะ
อืม
พอสร้างหลวงปู่สวงขึ้นมาปั๊บเอาขึ้นมาก็มีพระมีอะไรมา
ครับ
มีพระมาบวชอยากบวชอยากอะไรก็บวชเอามาบวชเอาบวชเอานี่ก็จะบวชอีกแล้วนี่
อืม
พระเยอะเลยตอนนี้
นี่จะบวชนี่ก็บวชนี่บวชมันช่วงนี้ก็บวชศีลแปดอยู่
ครับ
อืม
เขาเคยบวชมา นานแล้วแหละก็บวชมาเป็น10 กว่าปี แกสึกไปก็ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ตรดะตินตรงนะสักแม่กินไปใส่เลื่อนนะ
ใส่เลือด
อืม
<laughs> ตาเต็มตรง
เลื่อนลั่นเขานี่30-40 ตัวกระบอกไม้ไผ่นะ
อืม
อืม
นี่แกเอามาใส่แถวนี้นี่ ใส่ยังไงก็ไม่ถูกสักตัวเลยมอเตอร์ไซค์ก็พังอยู่เนี่ยตรงเขื่อนเนี่ยที่ขึ้นนี่แหละ
อืม
พังไม่ได้สตาร์ทก็ไม่ได้ไอ้หัวเทียนมันก็เดินออกจากอันนั้นเลย
อืม
แกว่าก็เลยแกบ่นว่าให้นี่ก็เลย ก็เลยขึ้นมานี่ไอ้ร้านแกนี่แกไปกู้นี่30กว่าตัวเกือบ40ตัวไม่ถูกสักตัวเลย
อืม
อาตมาบอกว่ากู้เสียให้เผาทิ้งเลย
อืม
แกก็เผาทิ้งหมดแหละพออาตมาไม่ชันเนื้อสัตว์เนาะ
อืม
ว่าอาตมาไม่ให้การอาตมาชันเจตลอดชีวิต ก็เลยแกว่าให้แกลงไปกู้แล้วก็เผาทิ้งหมดเลยแกเผาทิ้งหมดแล้วแล้วก็บว
แล้วมาบวช
ชพราหมณ์ให้แกก่อนเดี๋ยวออกพรรษาจะแกจะบวชใหม่บวชพราหมณ์ มันต้องมีเหตุผลของมันแหละบ้านแกอยู่บ้านจงโลงนะ บ้านจงโลงเลย แกเคยบวชนาน เคยไปหอที่ตรงอินเดียนู่น
อืม
แต่เราไปที่ประเทศเขมรนะ
แล้วที่นี่มีศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างพระอาจารย์ที่นี่ครับภูมิศักดิ์สิทธิ์ที่
อ๋อ โอ้ศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้เพราะชาวบ้านเขามาตั้งแต่ก่อนเขามาอยู่แถวนี้จะไม่มีใครมาทำอะไรได้เลยตรงนี้จะ
ครับ
อืม
มีไฟขึ้นตลอดไฟดวงแก้วดวงอะไรขึ้นตลอดอยู่นี่ บางทีก็จะสว่างสวายหมดเลยตรงนี้จนไม่มีใครกล้าขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ที่อาตมามาอยู่นี่ อาตมาไม่ได้มาอยู่เองเลยอาตมาก็ไม่เคยมาอยู่ตรงนี้และไม่เคยมานี่ด้วย เขาไปตาม
อืม
พญานาคสององค์ไปตามอยู่วัดไพรพัฒนา
ครับ
อาตมาอยู่วัดไพรพัฒนาอยู่ในโบสถ์แต่ก่อน
อืม ครับที่วัดไปตามสององค์
โบสถ์
ครับ
วัดไพรพัฒนายังไม่เจริญเนาะ
อืม
ก็ชอบนอนอาตมาไปอยู่ไหนอาตมาชอบนอนอยู่ในโบสถ์นะ
ครับ
อืม
วันนี้เห็นไปสองตัวเขาไม่ได้บอกว่าให้อาตมามาอยู่นี่หรอก ที่เขาไปไล่อาตมาสองตัว วิ่งไปแต่ไม่วิ่งไปทางไหนก็ สกัดหมดแหละ วิ่งไปทางนี้ก็ มึงตามกูไม่ทันเราเดินอย่างนี้แหละ โผล่ข้างใน วิ่งไปทางนี้ก็เหมือนเดิมไปทางนี้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นโบสถ์ วิ่งขึ้นโบสถ์ใส่ประตูใส่หน้าต่างปิดเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้เหลือมึงมาไม่ได้แล้วกูจะนอนก่อนอย่างนี้เลย พอปิดกำลังจะใส่หัวนอนปั๊บโผล่หน้าต่างมาเลย โอ้ร้องจนมันนี่ก็ฝันเรื่อยฝันว่า
อ๋อ
ฝันเมื่อในหนังเนี่ยนะ
อืม
ฝันเมื่อไหนเขามีพลังดูดเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไปเดินไปในป่าก็มีพลังดูดพลึบเยก็หายมาเลยมากลิ้นอยู่เข้าลูกนี่แหละมั้งเห็นหน้าผายาวอย่างนี้นี่ยาวเหยียดไปอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืม
นี่ความฝันนี่ แล้วเดินขึ้นมานี่มันเดินมาจากเขื่อนนี่แหละ พอเดินขึ้นมาเห็นโยมเยอะอยู่ ถามโยมว่าโอ้โยมมีพระอยู่บ่ พูดภาษาเขมรนะ
ครับ
ครับ
มีพระอยู่ไหมโยมว่ามีอยู่องค์หนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อไปอาบน้ำก่อนกำลังเดินไปถึงห้องน้ำว่าจะอาบน้ำค่อยมากราบพระ พอเดินไปถึงห้องน้ำก็เลยตื่นก่อน ที่ความฝันจะได้มาอยู่เขาลูกนี่ก็มีพระองค์หนึ่งมา พามาอยู่ อยู่ได้6 วันแกก็ไปเลยนะพระ ปล่อยให้อาตมาอยู่พาขึ้นมาจากเขื่อนเดินพาขึ้นมาทางนี้ข้าวสารใน ถุงปุ๋ยหนึ่งครึ่งถุงปุ๋ยเนี่ย เขาก็ไปอาตมาก็อยู่คนเดียวจนทุกวันนี้นี่
กี่ปีแล้วครับลุง
ไม่ใช่มัน11 ปีแล้วว่า
11ปี 11 ปี
ครับ
มาสร้างเองได้นี่เป็นวัดถูกต้องแล้ว
เป็นวัดก็สร้างเอง
อืม
สร้างได้6 ปีก็เป็นวัดแล้ว
เป็นวัดแล้ว
มาเป็นเจ้าวาดมา4 ปีแล้วตั้งเจ้าวาดมา4 ปีแล้ว เป็นวัดถูกต้องแล้วก็มาสร้างเองนึงเยอะแยะ
เจ้าวาด อยู่ในวัดองค์เดียว
ในป่า
แล้วก็โน่นกุฏิถ้าอยู่ร่วมกันแถวนี้มันเยอะแยะกุฏินะ
พุทธอุทยาน
อืม
หลวง
นู่นสร้างอยู่ในป่านู่นอ้อมไปนู่น
ครับหลวงปู่ลองเล่าให้ฟังว่าตรงนี้จะมีถ้ำมีอะไรด้วยเยอะแยะเลยที่นี่ที่เห็น
4-5 6 หลัง มี
ที่นี่
ทำลึกมันไม่ค่อยมีหรอกทำใหญ่ๆมีแต่รูโพรงนะโพรงรูไฟอยู่นู่น
ครับโพรงอ๋อ
ที่ตมาถ่ายติดเป็นรูปอยู่นั่น แล้วก็ไอ้โพรงอยู่นู่นไอ้เพิงอยู่นู่นเพิงใหญ่อยู่นู่น
แล้วจะมีบ่อน้ำด้วยใช่ไหมพระอาจารย์ที่เป็น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มันมีเยอะแถวนี้
ครับ
เขาตรงรอยเท้าก็มีเยอะอยู่ อยู่ฝั่งนู้นมีรอยเท้าเล็ก
รอยเท้าพระพุทธบาท
ขนาดนี้
อืม
รอยเท้านี่ก็อยู่ข้างหลังรอยเท้าที่ไหนก็ไม่มีหรอกเขตนี้ไม่มี มีที่นี่ที่เดียวเลย
อืม
รอยเท้า
ครับถ้าใช้เวลาเดินก็จะเป็นวันนะครับ
นี่เล็กขนาดนี้ไม่ใช่ถึงขนาดนี้ขนาดนี้นี่เล็กขนาดนี้ ลงจึงนี่ปะแน่
อืม
นี่ปะแน่แต่นี่ลึกมากนี่ขนาดนี้นะ
โอ้โห
ลือทมอเลย
อืม
นี่ที่ตมาให้ที่ตมาไอ้พระอยู่กีศรีนรงค์ มาถ่ายมองเห็นแต่ในรูปนั้นมองเห็นดูแต่ในนั่นก็เห็นนะในรอยเท้าน่ะเห็นนะเห็นเลขก็ถูกกัน เขามาบอกตมาแปลก
ครับ FC นะครับก็หลวงปู่พุทธอุทยานนะครับ ใครจะมากราบมาไหว้ก็ได้เรื่องหลวงปู่เก้าอริยบทที่นี่มีนะครับ
ไม่ค่อยมีใครสร้างเยอะขนาดนี้แล้ว
อืม
มีที่นี่ที่เดียวเลยที่สร้างเยอะ
ครับหลวงปู่สรุปความฝันนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบเนาะ ฝันสั้นๆ
ฟันสั้นๆนั่นเลยฟันเห็นรถหกล้อ ก็จอดไว้รถหกล้อหัวยาวแต่ก่อนนะ
ครับ
ครับ
นั่นแหละมันเก่ามันนานแล้วรถนั่น วันนี้ก็บอกว่าเขาให้ไป เขานิมนต์ให้ไปขึ้นบ้านใหม่ ก็บอกว่าให้ไปโน่นถึงแยกที่สี่เด้อให้เลี้ยวซ้าย บ้านอยู่หลังสุดท้าย ก็บอก
อ๋อ
มากเลยว่าเอ๊ะแปลกๆเนาะ
ก็เลยตีเป็น64
ตี64เลยจะตีอะไรเนาะ รถนั่นก็ที่เรา
มีแค่นี้
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว64
64ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้
64 64 1 ตุลาคม
ก็ ขอบคุณ พระอาจารย์มานะครับที่แบ่งปัน FC เนาะ
64แล้วก็245นะครับผม
หันมาทางนี้นิดนึงนะ
เม็ดเดียวคือ 64ครับ
นี่รอยเท้าเล็กนี่ รอยเท้าเล็ก
รอยเท้าเล็ก
อืม
ดูมันใหญ่แต่ว่าเราถ่ายมาอย่างเงี้ยมันก็มันใหญ่แล้วเนาะ
ที่ถูก
อืม
เล็กมากเล็กอากุลงากำลังคลอด
เล็ก
ชัดมากครับเนี่ย
รอยเท้า
มันอยู่ตรงไหนพระอาจารย์เนี่ย
นวลในจึงผล
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปหาดูนะครับ
มีโอกาสค่อยไป
มันเยอะหลายที่ที่นี่มีที่ดู
อืม
หลายที่
มีทายเยอะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็นี่แต่ก่อนเขามาตักกันเต็มแต่ก่อน เขามาตักตลอดนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่นี่มีที่
มีเยอะมีอะไรเยอะ
ถ่ายทำเยอะ
มันไม่น่าจะลึกขนาดนี้บางคนก็ว่าอ๋อมันทำไมมันใหญ่แท้นี่ มันไม่ใช่ดูในรูปมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
อืม
แต่ปัจจุ
ก่อนจบ FC เนี่ยประมาณนี้นะครับ เม็ดเดียวแค่นั้นนะครับ 64เม็ดเดียวนะครับ
เนี่ยมองดูจริงๆมองดูดีๆมองดูดีๆ
อืม
พระอาจารย์
มีอะไรนะมองดูให้ชัดเลยเอามันมีอะไรอยู่ในนั้น
พุทธอุทยานนะครับ
มองดูชัดๆเลยมองดูชัดๆเลยขยายดู
มีเรื่องตัวเลขนะครับ3 ตัวนะครับ
เหมือนมีเลขเลยมองแป๊บเดียวเมื่อกี้เดินมือเหมือนมีเลข
สาธุสาธุ
ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขนะครับผม
ลำลากันไปนะครับสาธุ
นั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม